มาต่อกันที่การทดลอง ตอนที่ 3 นะคะ การหาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ตัวเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนวิธีเป็นโดยวิธีของ Fajan นะคะ เราจะทำการทดลองทั้งหมด 3 ซ้ำเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ปิเปตจะเห็นว่าเราไม่ต้องกลั้วอีกแล้วนะคะ เพราะเราใช้ปิเปตตัวเดิมนะคะ เราก็จะเตรียม flask สำหรับการทดลอง Fajan ทั้งหมด 3 การทดลองก็คือ 3 flask นะคะ เห็นไหมคะ เขียนว่าฟา 1 2 3 นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองสับสน การ label ตัวอย่างเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เวลาเด็กๆทำการทดลองเนาะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ต่อให้ทำแลบดีแค่ไหน แต่เด็กๆ label ผิด ก็คือการทดลองก็ผิดไปเลยนะคะ ได้ซ้ำที่ 2 แล้วนะคะ แตะเอียงนิดนึงเพื่อเอาหยดสุดท้ายออกจากปลายปิเปต ซ้ำที่ 3 ค่ะ เทคนิคการใช้ปิเปตก็คืออย่าลืมเนาะ เช็ดปลายปิเปตก่อนปรับปริมาตรทุกครั้งนะคะ ดูดเช็ดปรับปล่อยนะคะ ลงไปในขวดรูปชมพู่ใบที่ 3 ก่อนไตเตรตเราก็ต้องใช้ indicator นะคะ วิธีของ Fajan เราจะมี indicator อยู่ 2 ตัวนะคะ 5% เดกตรินนะคะ ตัวนี้ใช้ปริมาตรประมาณนะคะ 5 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราก็จะตวงด้วยกระบอกตวงนะคะ ประมาณก็คือกระบอกตวงได้ 5 มิลลิลิตรนะคะ ตวงใส่เข้าไปเลย แล้วก็ indicator อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็คือ 0.2% weight by volume dichlorofluororesin นะคะ ตัวนี้ใส่เข้าไปแค่ 10 หยดนะคะ มี 2 ตัวนะคะ ทำหน้าที่เป็น indicator ของวิธี Fajan เราก็จะเตรียมให้ครบทั้ง 3 flask เลยนะคะ ตอนไตเตรตเราก็จะได้ง่ายหยิบทำต่อเนื่องได้เลยนะคะ 10 หยดไดคลอโรฟลูออโรเรซินนะคะ 5 มิลลิลิตร ของ 5% เดกตริน 10 หยด ค่ะเราก็จะได้3 flask ของสารละลายสำหรับนำไปไตเตรตกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตเดิมนะคะที่เราใช้ต่อจากการทดลองตอนที่แล้วนะคะ เพราะนั้น ก็ไม่ต้องกลัวอะไรใหม่นะคะแต่สิ่งที่นักศึกษาต้องทำก็คือ ต้องมาอ่านปริมาตรเริ่มต้นค่ะอันนี้จะหมุนแพนให้เห็น ขีดตัวเลขนะคะ อันนี้เราเริ่มต้นที่ตรงไหนเด็กๆอ่านเองนะคะแล้วไปบันทึกผลเองนะคะ จดเรียบร้อยแล้วเรามาไตเตรตเลยค่ะ เราจดข้างบนไว้เรียบร้อยแล้วว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่านให้ถูกต้องตามหลักการนะคะกี่ตำแหน่งใส่ให้ถูกต้อง ตาเราสังเกตที่ฟลาสข้างล่างค่ะ ว่าจุดยุติเราจะหยุดไตเตรต ตอนไหนนะคะเราจะเห็นสีอะไรเราถึงจะหยุด ไตเตรตนะคะ เราไม่สนใจหรอกข้างบนมันจะไหลลงมาเท่าไหร่แต่เราสนใจที่ข้างล่างนะคะ การดูสี จะทำให้ได้ ชัดเจนขึ้นก็เราจะมี background กระดาษสีขาวนะคะวางบังแบบนี้นะคะ อันนี้คือสีที่จุดยุตินะคะ อ่านปริมาตร สุดท้ายของการไตเตรต ซ้ำที่1นะคะเห็นตัวเลขไหมคะเดี๋ยวจะ pan มาให้มันตรงนะคะ เมื่อกี้ pan ให้เห็นขีดตัวเลขแล้วตรงนี้มาตรงๆแล้วจะเห็นสเกล ชัดเจนขึ้นค่ะอ่านตรงนี้ค่ะ ซ้ำที่2ค่ะ คราวนี้เหมือนเดิม ครั้งที่2นะคะ เราก็ทำได้เร็วขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่าครั้งที่1มันจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราปล่อยเร็วได้เลยค่ะ แล้วพอใกล้ถึงจุดยุตินะคะ เราก็จะทำช้าๆนะคะ ถ้าเด็กๆนำเทคนิคนำทริคนี้ไปใช้ในการทำการทดลองนะคะ เราจะทำการทดลองได้เสร็จรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะคะเราจะทำเวลาทำงานเสร็จเร็วขึ้น เห็นไหมคะเราจะใช้น้ำ DI นะคะ Deionized water ก็คือน้ำที่ปราศจากไอออนรบกวนการวิเคราะห์ของเรานะคะ เราก็จะได้ จุดยุติครั้งที่2นะคะ แพนให้เห็นตัวเลขแล้วก็จะมาที่ให้มันตรงๆเพื่อที่จะให้เด็กๆเห็นท้องน้ำอ่าน ครั้งที่2ค่ะ เป็นปริมาตร สุดท้ายของการไตเตรตครั้งที่2ซึ่งก็จะไปเป็นปริมาตรเริ่มต้นของการไตเตรตครั้งที่3ค่ะ ปล่อยเร็วเลยนะคะ เพราะเรารู้แล้วว่าเราจะ ทำช้าๆตอนไหน เห็นไหมคะ เราจะทำครึ่งหยดนะคะ ครึ่งหยดคือปล่อยให้มันมาค้างไว้ที่ปลายบิวเรตนะคะ แต่ยังไม่หยดลงไป แต่เราจะใช้น้ำ DI ชะลงมานะคะ อ่านปริมาตรการไตเตรตครั้งที่ 3 นะคะ ปริมาตรสุดท้ายค่ะ ก็เป็นอันเสร็จการทดลองตอนที่ 3 Fajan method ค่ะ